เอ้ยจะหมดเวลาแล้วจะหมดเวลาแล้ว1,000 2,000ถึงไหม2,000ถึงไหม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 โอ้โห ไม่ถึง1,900เอาละครับตอนนี้ผมอยู่ที่บูธของ Just Car นะครับก็อยากจะบอกว่าตอนนี้ ถ้าใครอยากเล่นเกมแบบผมนะแล้วก็รับรางวัลถ้าเกิดว่าเกิน 1,500เนี่ยได้รางวัลไปเลยตอนนี้ผม 1,900แล้วผมได้รางวัลใหญ่อยากจะบอกนะครับเอาละเราไปดูกันว่า Just Car ปีนี้มีอะไรมานำเสนอให้ผู้ชมบ้างครับ เป็นประจำทุกปีนะครับที่ในงาน Motor Expo เนี่ยบูธของ Just Car ก็จะมาออกงานในทุกๆปีนะครับ Just Car นะครับก็คือเป็นเหมือนกับตัวแทนสื่อนะการซื้อขายรถนะสมมุติว่าเราอยากจะขายรถเราก็นึกถึง Just Car ได้เพราะว่าเขาจะให้ราคาดีกว่าปกติถ้าเราอยากจะซื้อรถเราก็มาดูรถใน Just Car ได้นะครับก็สามารถจะเข้าไปในออนไลน์ได้เลยดูได้ทุกที่นะแล้วก็ในบูธนี้นะครับก็จะมีกิจกรรมมากมายนะด้านหลังของเราก็คือพิตตี้เขามาพยายามจะโปรโมชั่นมาบอกว่ามีกิจกรรมอะไรบ้าง ซื้อรถยนต์ขายรถยนต์ซื้อประกัน ทำไฟแนนซ์จัดซื้อโอ้โหมากมายก่ายกองอ่ะเราไปดูรอบๆกันดีกว่าว่าปีนี้สกาเนี่ย มาเปิดบูธมาโชว์อะไรบ้างนะครับ นี่ไม่นะครับ สวยงามนี่เลย ค่ะสวัสดีครับด้านหลังนี้ก็เป็นเกมสามารถจะมาเล่นได้ เคยเล่นได้เท่าไหร่ครับสูงสุด
ประมาณ2,000ค่ะ
ประมาณ
พี่ก็ช่วยกันกดเนี่ยค่ะ ยืนอยู่สองใช่พี่ต้องเล่นแล้ว
อ๋อเล่นกันสองคน
ใช
เมื่อกี้ผมได้1,900
่ โอ้โห หนูชนะค่ะ
สุดยอดแล้วใช่นะครับเอาละครับตอนนี้เรามาถึงบูธถ่ายภาพแล้ว นี่ อันนี้เป็นคนถ่ายภาพใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
ผมขอถามหน่อย
ครับ
อย่างผมเนี่ยถ้าถ่ายออกมาแล้วจะผอมไหมครับ
อุ้ยผมดูดีเลยครับ
เฮ้ยจริงป่ะ
จริง
โอ้เอาคุณผู้ชมไปดูกันดีกว่า อันนี้ดีอันนี้ดีนี่ดูไม่อ้วนดูไม่อ้วน คุณผู้ชมดู น่ารักไหมครับนี่ไม่ใช่เอ้ารูปผมหายไปไหนแล้ว <laughs> นี่ครับ เป็นไงผอมไหมได้อยู่นะได้อยู่นะ
นี่ครับผมลูกครับ
โอ้โหคุณผู้ชม โคตรเฟี้ยวอ่ะนี่ ถ้าใครนะครับอยากจะมาได้แบบนี้นะอยากจะมาถ่ายรูปหล่อๆแบบนี้แล้วก็น้องเขาน่ารักมากถ่ายให้ผอมได้นี่สุดยอดก็มาได้ที่บูธ Just Car นะครับอยู่เสาที่35นะ Challenger 3นะครับแล้วก็อย่าลืมถ้ามาแล้วก็แชร์ให้เขาด้วยนะครับอย่าลืมแฮชแท็กทางเลือกที่แตกต่างของ Just Car นิดนึงนะครับแล้วเจอกันครับที่งาน Motor Expo ครับ